สวัสดีทุกคนครับ มีน พิรวิชญ์ครับผม โปรเจกต์ Main Style สำหรับมีนว่ามันคือโปรเจกต์ที่อยากจะชวนแฟนกีฬามาคุยกันมา นึกถึงเข้าใจถึงการแต่งตัวแฟชั่นรวมถึงสไตล์ที่มันหลากหลายมากขึ้นครับแล้วเราว่าอีกความสนุกหนึ่งก็คือการที่ได้เห็นแบบไอดอลทางวงการกีฬา น้องๆดาวรุ่งยุคใหม่ๆเนี่ยถูกจับมา mix and match เปลี่ยนชุดหรือว่าทำผมสไตล์ใหม่ๆให้แบบโอ้นักกีฬาคนหนึ่งหรือว่าคนในวงการกีฬาคนหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นแบบนี้ได้เหมือนกันแล้วเราก็เชื่อว่าทุกคนก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไปในทางที่แปลกใหม่ดีขึ้นได้เหมือนกันฮะ ส่วนใหญ่ผมดูบอลครับเป็นแฟนผีครับแฟนแมนยู <laughs> ช่วงนี้พูดไม่ค่อยเต็มปากเท่าไหร่นัดหนึ่งที่เมื่อก่อนอ่ะเราเชื่อว่าแฟนไทยทุกคนอ่ะแฟนบอลไทยก็จะชอบดูก็คือแบบบอลแดงเดือดอะนะ ตอนแรกเคยคิดจะเชียร์ลิเวอร์พูลด้วยเพราะว่าพ่อแฟนแมนยูผมว่าผมเชียร์ลิเวอร์พูลดีกว่าจะได้แข่งกับพ่อได้ผมว่ามันเป็นแบบก้นบึ้งของหัวใจผมอะที่แบบเอ้ยจะเชียร์ลิเวอร์พูลนะแต่ว่าใจมันไปอยู่ฝั่งแมนยูอะมันแบบ เชียร์สุดท้ายก็รู้ตัวว่าเป็นแฟนผีแล้วก็ดูบอลมาตั้งแต่ยุคนั้นเลยฮะดูมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
และช่วงนี้คืองานเยอะแล้วยังได้แบ่งเวลาดูแมนยูทีมรักอยู่ไหมฮะ
<laughs> งานเยอะไม่เท่าไหร่อะฟอร์มมันอะดี <laughs> ดูครับดูตลอดแล้วก็แบบพยายามติดตามเรื่อยๆถ้านัดไหนมันดึกมากก็กลับมาดูแบบย้อนหลังดูไฮไลท์บ้างแล้วแต่ส่วนใหญ่ถ้าสามารถดูได้บางทีเราช่วงแบบ5 ทุ่มเที่ยงคืน4 ทุ่มอะไรเงี้ยก็ดูแทบทุกนัดครับผม
มีนเคยรู้สึกว่ามันสัมพันธ์กันไหมกีฬากับแฟชั่น
สัมพันธ์ไหมผมว่าสัมพันธ์นะมันก็มีความเกี่ยวข้องกันอย่างเช่นไอคอนด้านกีฬาหลายๆคนน่ะก็ เป็นไอคอนทางด้านแฟชั่นสำหรับผู้ชายหลายๆคนด้วยไม่ว่าจะเป็น เบคแฮม เลบรอนเจมส์สุดท้ายแล้วเราเห็นใครเป็นไอดอลเราก็อยากจะทำตามเขาหรือมีอะไรที่เขาทำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเท่ว่ะเราก็อยากทำตามเหมือนกันฉะนั้นมันก็สัมพันธ์กันอยู่แล้วล่ะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเสื้อบอลนะเสื้อบอลแต่ว่าผมมีชิ้นหนึ่งที่ผมชอบมากๆแล้วก็เคยอยากได้มากๆเลยคือครั้งหนึ่งเคยเห็น ไม่อยากพูดชื่อเลยแม็กไกว <laughs> มันลากกระเป๋าใบหนึ่งมา ลงจากรถแล้วเป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆแบบเฮ้ยกระเป๋าอะไรวะแล้วผมไปดูอ่ะมันคือ PS5 อ่ะที่เป็นอยู่ในกล่องที่พ็อกบาร์เป็นพรีเซนเตอร์อ่ะไม่อยากพูดชื่อนี้อีกแล้ว <laughs> นั่นแหละผมรู้สึกว่ามันเท่มากๆที่มันมีกล่องเป็น item ที่กีฬาเกมแล้วก็แฟชั่นมันเป็นรวมอยู่ในสิ่งเดียวกันอ่ะมันคือแบบกล่องที่ใส่ PS5 แล้วก็เอายกไปเล่นที่ไหนก็ได้ฮะสนใจในเรื่องการแต่งตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ผมว่าก็ตั้งแต่ยุคแบบมัธยมอะไรเงี้ยห่วงสวยห่วงหล่อเนาะสมัยก่อนเราต้องตัดแต่หัวเกรียนทรงนักเรียนอ่ะเราก็ทำอะไรมากไม่ได้ก็พยายามแต่งตัวชุดนักเรียนให้มันดูแบบเท่หน่อยเวลาเสาร์อาทิตย์ก็ต้องหาอะไรที่มันเข้ากับเราหน่อยเอาหมวกมาใส่ปิดหัวเกรียนช่วงแบบต้นเดือนหน่อยอะไรเงี้ยเราว่าอะไรพวกนี้มันก็หล่อหลอมผมมาให้แบบชื่นชอบใน ความเท่ชื่นชอบในแฟชั่นอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าถามว่ามีกี่สไตล์อ่ะ มีนว่าเราไปเรื่อยๆเลย มีนเป็นสไตล์ที่ไม่ตัดสินสไตล์ใดสไตล์หนึ่งเป็นสไตล์เราอะสไตล์ของเราคือสไตล์ที่เราชอบคือสไตล์ที่มันแบบไปได้หมดแล้วทุกอย่างมันสามารถเอาอยู่อะไรเงี้ยเจอใครเดินผ่านเดินร้านเสื้อแล้วเราชอบแบบไหนเราก็หยิบมาลองดูแบบดูไปดูมาอะไรเงี้ยเราว่าแค่เรามีโอกาสได้ลองเยอะเฉยๆเป็นคนชอบลองชอบอะไรเงี้ยให้เวลากับการลองเสื้อผ้าซึ่งสุดท้ายพอมันถึงวันหนึ่งมันก็พอจะนึกออกแล้วครับว่า วันนี้ตื่นมาอยากหยิบชิ้นไหนมาใส่ดีอะไรเงี้ยไม่ได้แบบต้องถึงขั้นแบบใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยบางทีแค่อาบน้ำอยู่แล้วก็นึกๆก็อยากใส่ยีนว่ะยีนกับอะไรดีถึงจะดูดีอะไรเงี้ย
มุมมองของมีนนะการแต่งตัวดีอะมีนคิดว่าคืออะไร
ถ้าถามมีนะการแต่งตัวดีแค่แต่งให้ถูกกาลเทศะก็พอไม่ต้องถึงขั้นแบบเป๊ะด้วยนะคือโอเควันนี้เรามางานที่มันจริงจังทางการภาพลักษณ์ของเราก็ควรจะน่าเชื่อถือเราว่าการแต่งตัวดีคือแต่งตัวให้บอกว่าวันนี้เราอยากให้คนรู้สึกแบบไหนกับเราอยากให้คน friendly อยากให้คนเคารพนับถืออยากให้ดูเป็นคนจริงจังอะไรเงี้ยอันนั้นคือแต่งตัวดีครับผม sport lifestyle อ่ะ มันคือ look ของคนกีฬาที่สามารถใช้ชีวิตในปกติได้ด้วยไม่ใช่แค่แบบแต่งเพื่อจะไปเตะบอลแต่งเพื่อจะไปเล่นบาสอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันคือการ mix and match เอาชิ้นที่มันดูแบบ ดูสปอร์ตดูเท่ดูโฉบเฉี่ยวเข้ากับในลุค everyday look อะไรเงี้ยเสื้อตัวนี้สปอร์ตไหมเสื้อนี้ก็สปอร์ตนะใส่เล่นกีฬาได้ปะไม่ได้แน่นอนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่า sport lifestyle มันไม่ใช่แค่เพื่อมุ่งที่จะไปเล่นกีฬาอย่างเดียวมันคือการเอากีฬามาผสมกับชีวิตประจำวันของเราถ้ามีแฟนๆมาดู Main Style สิ่งที่ได้รับเลยเราว่ามันคือ choice ในการเลือกใช้ชีวิตไม่รู้นะว่า choice นั้นจะดีกับใครคนไหนบ้างหรือว่าใส่ไปแล้วเราจะเท่เหมือนกับ EP นั้นๆหรือเปล่าแต่อย่างน้อยๆก็ยังเห็นว่าอ๋อในโลกใบนี้ ในเทรนด์ปัจจุบันนี้ยังมีชุดแบบนี้เราสามารถแต่งตัวแบบนี้ได้นะหุ่นเราแบบนี้แต่งแบบนี้น่าลองเหมือนกันว่ะเราว่ามันคือจุดเริ่มต้นที่จะแบบประกายซึ่งด้วยแบบ ความหลากหลายที่เราจะสามารถเลือกได้มันก็เป็นอะไรที่น่าสนุกดีสำหรับมีนนะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบสนุกไปกับมันด้วยอะไรเงี้ยครับก็ไปตัดผมก็ไม่ต้องบอกแค่ว่าทรงเดิมทรงเดิมอย่างเดียวอย่างน้อยๆก็ยังมี choice ให้ลองทรงใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยฮะฝากแฟนๆ Main Stand นะครับเชื่อมากเลยว่าคนกีฬาคนที่ชอบความสปอร์ตหลายๆคนเนี่ยดูแต่คนอื่นชื่นชมแต่คนอื่นแต่บางทีอ่ะลืมชื่นชมตัวเองไปอ่ะเราเชื่อนะว่าทุกๆคนก็มีจุดที่ดูเท่ดูดีดูออร่าของตัวเองเหมือนกันก็อยากชวนทุกคนมาดู Main Style กันนะครับรายการนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปเห็นสไตล์ใหม่ๆคุณอาจจะได้เจอสไตล์ใหม่ๆที่คุณชื่นชอบก็ได้นะอยากให้ทุกคนเปิดใจลองดูนะครับแต่ได้เจอสไตล์ที่เราชอบครับผม